สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนอสวยๆคันนะครับ อันนี้เป็น D MAX All New นะฮะ All New ก็คือหัวกระสุนเนี่ยนะครับ ยอดนิยมของ D MAX อันนี้เข้ามาที่คาร์ไบรท์ โปรดักส์เนี่ยนะครับ มา ครบชุดเลยครับ มีหุ้มเบาะแบบสวม มีเบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูป แล้วก็ปูพื้น ห้า ดี นะครับ ผมจะอธิบายของแต่ละส่วนให้ฟังนะครับ ว่าผลงานของคาร์ไบรท์ โปรดักส์เนี่ยแตกต่างกับข้างนอกยังไง สิ่งแรกนะครับ เบาะแคปนี่เป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ อันนี้เป็นฟองน้ำฉีดนะตัวพิง แล้วก็มีตัวนั่งนะครับ ฟองน้ำฉีดเนี่ยจะมีโครงเหล็กด้านในนะฮะ การเย็บนี่แล้วแต่ว่าเราจะชอบหนังแบบไหนดำแดงดำได้แดงแล้วแต่นะครับอ่าเป็นฟองน้ำฉีดนี่นะฮะ ฉีดก็คือเหมือนกับเบาะหน้าที่จะทำมาจากโรงงานประกอบรถยนต์ นะฮะ เวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้า เราทำให้ข้างหน้าเชิดขึ้นนะครับ เชิดขึ้นคือลักษณะอย่างนี้เพื่อจะให้นั่งสบายนะครับ เชิดขึ้นคืออย่างนี้นะฮะ เหมือนอย่างเบาะหน้าเนี่ยอย่างนี้ครับเชิดขึ้น แต่ถ้าเราทำ เชิดมากไปนะฮะ มันก็จะทำให้นั่งไม่สบาย คือพื้นที่แคปเนี่ยนะฮะ มันพื้นที่จำกัดนะครับ ก็คืออย่างนี้ ส่วนที่หน้ามาคือส่วนของใต้ขานะครับ นี่คือเบาะแคปนะครับ ส่วน หุ้มเบาะด้านหน้าเนี่ยนะฮะ เราทำเป็นตัวสวม สวมทับของเดิมนะครับ ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้าง นะฮะ แล้วเราใช้หนังลามิเนต หนังลามิเนตคือการประกบนะคำว่าลามิเนตนะฮะหนังหนาหนึ่งมิลรองด้วยผ้าทีคอร์ดนะฮะ ใช้กันทนทนรับประกันปีแตกกันสามปีทำไมเรากล้ารับประกันปีแตกสามปีนะครับ ในเรื่องของการเย็บเพราะเราใช้ด้ายไนล่อนนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนี่ด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ ฉะนั้นสบายใจได้นะฮะ ใช้กันทนทนเลยนะครับ นะฮะ นี่คือส่วนของหุ้มเบาะเราทำแบบสวมไม่ใช้ถอดออก เบาะเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมช่วยรักษาเบาะเดิมไว้นะครับ และอันสุดท้ายนี่คือปูพื้นนะครับปูพื้น ห้า ดี นะฮะ ก็คือลักษณะเป็นหนัง นี่ก็จะมีหมุดขึ้นด้านข้าง แล้วก็เย็บติดกันเลยนะฮะ สกปรกฝุ่นที่จะลงไปด้านข้างก็ เปอร์เซ็นต์ที่จะน้อยมาก ยกเว้นในส่วนรอยต่อคือด้านนี้นะครับ แต่ถ้าด้านที่ยึดติดกันเนี่ย ฝุ่นไม่สามารถลงไปด้านล่างได้เลย ด้านคนขับเราก็มีพลาสติกนี่นะฮะนี่พลาสติกนะครับ ชนิดแข็งเพื่อจะเป็นกันสึกของส้นเท้าเวลาเราเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะครับมีพลาสติกตัวนี้กันอยู่นะฮะชอบสีไหนมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับ ถูกใจก็ใส่กันไปเลย ร้านอยู่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อยซอยเก้านะครับ หรือโทรมาคุยกันก่อนที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าใจดีคนนี้ที่อนุญาตให้ถ่ายรถ สวยๆคันนี้ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ